สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผม แล้วนี่ผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะ เกม Final fate TD นั่นเองนะผม โดยเจ้า TD เนี่ยย่อมาจาก Tower Defense นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่แบบชอบเล่นเกมแนวกันฐานกันปราสาท หรือว่าวางแผนวางกลยุทธ์การรบเนี่ย บอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำระบบเกมคร่าวๆ พาไปดูgameplay ต่างๆนะผม แล้วก็แน่นอน channel ของเราตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากัน มาไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราเข้ากันเลยดีกว่านะฮะ มาลุยครับผม และนี่ก็คือ interface ภายในเกมต่างๆ นั่นเองนะฮะ โดยเจ้าเกมนี้เนี่ยหลักๆก็คือ Tower Defense นะผม โดยเราจะต้องทำการหาฮีโร่ต่างๆ เนี่ยทุกคนคอยดูนะฮะ
The Empress.
อะไร ประมาณนี้เลย
No, I don't.
ซึ่งฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่ต่างกัน เราก็ต้องเอาฮีโร่พวกนี้มา Tower Defense นั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูgameplay คร่าวๆก่อนเลยดีกว่า เอาด่านใกล้ๆล่าสุดแล้วกัน Lake Island นะฮะ นี่ลงแบบด่านบอสเลย Start โอเค เข้ามาแล้วครับผมนี่เห็นไหมเราก็ต้องจัดตัวละครไปวางนะฮะ โดยศัตรูเนี่ยจะค่อยๆบุกมาจากทางเข้าต่างๆนะผมทะลวงฐานทัพของเราเข้ามา เราก็ต้องวางตัวละครของเราเนี่ยเพื่อสกัดศัตรูที่กำลังจะบุกเข้ามานั่นเอง เนี่ยเราก็สามารถวางไปได้ว่าปุ๊บนี่อะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีระยะการโจมตีความสามารถพิเศษของมันอยู่ บางตัวช่วย slow monster ได้ บางตัวสามารถยิงแรง แต่ว่าระยะยิงใกล้อะไรประมาณนี้บางตัวสามารถ support เพื่อนได้ เราก็ต้องค่อยๆ วางแผนนะฮะ หลังจากที่เราตั้งตัวละครจนพร้อมแล้วเนี่ยเราก็กดสตาร์ทได้เลยครับผม ลุย นี่นี่นี่ศัตรูบุกมาแล้วศัตรูบุกมาแล้ว แล้วระหว่างการโจมตีของศัตรูเนี่ยเราสามารถกดเวทช่วยได้ด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยบอสบอสบอสเกิดบอสเกิดทุกคน นี่ผมกดพายุหิมะเลยแล้วกันปึ๊บ นี่นี่นี่พายุหิมะ พายุหิมะ โจมตีไปเรียบร้อยครับผม ว้า เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปลองด่านที่มันยากกว่านี้หน่อยดีกว่า ไอ้ด่านเมื่อกี้มันเริ่ม easy ไปสำหรับผมแล้ว แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ลงแบบ normal แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มง่ายแล้วเนี่ย ไปลงแบบ elite ได้เลยครับผมปึ๊บนะไอ elite เนี่ยบอกได้เลยว่าของจริงทุกคนโคตรยากลงแบบนี้แล้วกันนะ ด่านคล้ายๆเดิมเลย แต่คราวนี้แบบ elite นะฮะ มอนเข้า 2 ทาง โอเค ลุย ยังไงสินี่มอนค่อยๆมาแล้วครับผม ไอ้ลูกไฟเนี่ย พอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆสะสมนะฮะ เราก็ต้องเลือกใช้ skill ให้มันถูกด้วย อุ้ยอุ้ยแม่งทะลุมาแล้ว โอ้ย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 ทะลุไปแล้ว นี่ไงทุกคน แม่งเข้ารัวๆเลยทุกคน มันบุกทะลวงเข้ารัวๆเลย เรียบร้อย โอ้บอสเกิดปุ๊บกูแพ้ปั๊บเลยเนี่ยครับผม elite มันยากนะฮะ ยังไม่ไหว เราก็ต้องไป up ตัวละครพัฒนาตัวละครของเราให้มันเก่งขึ้นมากกว่านี้ก่อนอะไรประมาณนี้เขินกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ถ้าเราทำผลงานได้ดีเนี่ย เราจะจบแบบได้ 3 ดาวนะฮะ แล้วถ้าเราได้ดาวเยอะๆเนี่ย มันก็จะสามารถปลดล็อกพวกของรางวัลต่างๆ ได้นี่ ประมาณนี้เลย ได้เศษชิ้นส่วนของตัวละคร SR นะฮะ แล้วการที่เราเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ได้เยอะๆเนี่ยมันก็จะปลดพวก artifact ด้วยพวก skill พิเศษเมื่อกี้ที่มันเป็นพวกพายุหิมะที่มันเป็นพวกลูกไฟอะไรพวกเนี้ยก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับ gameplay คร่าวๆนะฮะ เกมเข้าใจไม่ยากเลยครับผมทุกคนก็คือเราเปิดหาฮีโร่เอาไป Tower Defense ลงไปเรื่อยๆ พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ไหวเนี่ยเราก็มาอัพค่าพลังต่างๆของฮีโร่ได้นะผมเนี่ยสามารถใส่ของสวมใส่ได้ ตัวละครเนี่ยก็จะมีแบบ rank ต่างๆ มี SSR มี SR มีตัวเกลือตัวไม่เกลือนะผม แล้วของต่างๆเนี่ยสามารถกดตีบวกได้ด้วยเนี่ยเห็นปะ นี่ตีบวกได้ตีบวกได้ หรือว่าถ้าเราขี้เกียจเนี่ยเราก็สามารถกด enchant all เลยก็ได้ นี่อะไรประมาณนี้เลยนะฮะ ค่าพลังบวกตั้ง1,200แล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็สามารถเข้ามาอัพเลเวลได้ โดยเจ้าของในการอัพเลเวลเนี่ยมันก็จะตกจากพวกด่านต่างๆ หาไม่ยากนะฮะมาเดี๋ยวผมลองกดอัพเลเวลดู อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็การโปรโมทเนี่ยก็คือการเพิ่มดาวของตัวละครนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีวัตถุดิบอ่ะถ้ามันต้องใช้วัตถุดิบอะไรเนี่ยเราก็เพียงแค่กดเข้าไปแล้วผม มันก็จะมีเครื่องหมายคำว่า go อยู่นะฮะพอเรากด go เนี่ยมันก็จะพาไปด่านต่างๆ หรือว่าโหมดที่เราจะต้องไปเพื่อหาของในการอัพเลเวลตัวละครอันนี้มันพาผมมาสุ่มตัวละครแล้วว่ะทุกคน แสดงว่าถ้าเราจะอัพตัวละครเมื่อกี้เราจะต้องสุ่มหาเศษชิ้นส่วนก่อน แล้วก็มาถึงการ awake ตัวละครนะฮะ การ awake ตัวละครเนี่ยจะทำให้ค่า stat ของเราเนี่ยสูงขึ้น มันก็จะเขียนอยู่ว่าการ awake ตัวละครเนี่ยต้องการตัวละครระดับ SR นู่นนี่นั่นต่างๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมลองกดเลยแล้วกัน มันต้องใช้ตัวละครระดับ SR 2 ตัวเดี๋ยวผมลองกด 2 ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็กดอัพเลยปุ๊บ อะไรประมาณนี้นะฮะ เห็นป่ะ ตอนนี้เป็นกรอบสีส้มและเป็น EX2 แล้วอะไรประมาณนี้เลย บอกได้เลยว่าเกมเข้าใจไม่ยากนะทุกคน เนี่ยเมื่อกี้จากกรอบการ์ดเป็นสีทองเนี่ย ตอนนี้เป็นกรอบการ์ดสีส้มแล้วนะฮะ นี่ awake ขั้นที่ 2 แล้วก็เราสามารถเลือกใส่ rune นู่นนี่นั่นต่างๆ ได้ด้วย อันนี้เป็น rune speed นะฮะ แต่ระบบ rune เนี่ยเราต้องเล่นไปสักพักก่อนนะ มันถึงจะเปิด ใส่เข้าไปเลยปุ๊บ อะไรประมาณนี้นะฮะ ช่องต่อไปเนี่ยจะเปิดอีกทีตอนเราเลเวล 40 50 แล้วก็ 60 ตามลำดับนั่นเอง คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนในหน้าต่าง interface เนี่ยก็จะเป็นพวกโหมดต่างๆ ภายในเกมนะผมไม่ว่าจะเป็น arena สุ่มกาชาตัวละครไต่หอร้อยชั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ มาเดี๋ยวผมค่อยๆ พาไล่ดูทีละโหมดเลยละกัน ในส่วน dungeon ของเกมนี้เนี่ยมันจะมีพวก dungeon EXP เอาไว้สำหรับฟาร์ม EXP แล้วก็ dungeon Gold ที่เอาไว้ฟาร์มเงินต่างๆนะฮะซึ่งสามารถลงได้จำกัดจำนวนครั้งต่อวันยังไงก็อย่าลืมมาลงด้วยละกันนะฮะ แล้วก็มันจะมีการไต่หอด้วยทุกคนเนี่ย Ancient Realm มันอ่านว่า Realm ป่ะ Realm พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนแต่ว่าการไต่หอคอยเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบแนว Tower Defense แล้วนะ มันจะคล้ายๆแนว Turn Based อ่ะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกันมา พอกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะโชว์ค่าพลังอยู่นะผมว่าในการจะล้มบอสตัวเนี้ยต้องการพลังประมาณเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ค่าพลังของเรามีเท่าไหร่นะฮะมันต้องการ 18,000 ตอนนี้เรามี 69,000 เรียกได้ว่าชิวๆนะฮะมาจัดไปเดี๋ยวลองดูเนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันจะคล้ายคล้ายๆแบบ Turn Based อ่ะ เฮ้ย อ่ะค่อยๆฟันไปค่อยๆฟันไป เลือดบอสอยู่ข้างล่างนะฮะทุกคน พอตัวละครเราตายตัวแรกเนี่ยมันก็จะส่งตัวที่2ออกมา อะไรประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยทำไมตัวที่2มันตายเร็วจังวะ เรียบร้อยครับผมบอสตายแล้วนะฮะ เนี่ยมันก็จะได้ชิ้นส่วนในการอัพดาวตัวละครแล้วก็ได้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ของตัวละคร SR ด้วยอะไรประมาณนี้เลยนะฮะและการไต่หอก็คือเราไต่ไปเรื่อยๆทุกคนค่อยๆผ่านไปทีละด่านทีละด่านส่วนไอ้ตรง bounty นี่จะคล้ายๆเป็นการล่าค่าหัวอะไรประมาณนี้เราก็ต้องสะสมวัตถุดิบตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับผมแล้วถึงจะสามารถไปรับของรางวัลได้เนี่ยสามารถกดดูของรางวัลที่เรามีโอกาสได้รับได้นะฮะแต่อันนี้ของผมมันไม่พอทุกคนก็เลยยังไม่สามารถกด bounty ได้นะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็น evergreen นะผมเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้บูชานี่ทุกคนดูมันก็จะมีชาวเมืองนะผมมาคอยสักการะบูชาต้นไม้นี้นะฮะเราก็สามารถมากดรับเงินได้นี่ อะไรประมาณนี้เลยนะฮะแล้วเราก็สามารถไปเยี่ยมต้นไม้ของคนอื่นได้แล้วเวลาเราไปเยี่ยมต้นไม้ของคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาจะได้เงินมากยิ่งขึ้นแล้วคนอื่นที่เขามาเยี่ยมต้นไม้เราเนี่ยก็จะทำให้เราได้เงินมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะฮะเนี่ยเราสามารถกด add friend ไปเยี่ยมชมต้นไม้เขาได้อะไรประมาณนี้นะผมก็ถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจเหมือนกันบอกได้เลยว่าได้เงินโคตรเยอะเลยนะทุกคนไอ้ระบบเนี้ยอย่าลืมมาสักการะบูชาต้นไม้ evergreen ด้วยนี่ เอาเรื่องนะฮะ โหย500,000 กว่าแล้วก็ระบบ blacksmith ต่างๆนะผมอาวุธชุดเกราะของเกมนี้เนี่ยเวลาเราได้มาจากด่านต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอาวุธชุดเกราะระดับธรรมดาจนถึงหายากแต่พวกที่มันแบบ rare โคตรๆเนี่ยเราต้องได้จากการเปิดหีบนี่ตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองให้สักหนึ่งทีแล้วกันทุกคน100เพชรนะฮะปุ๊บ โอ้โหเฮ้ยได้ของทองได้อยู่นะแต่ของทองมันก็ยังไม่สุดอ่ะเอาว่าเราเก็บเพชรเอาไว้สุ่มตัวก่อนละกันตอนนี้ผมอยากได้ตัวมากกว่านะฮะ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็น tavern ครับผมไอ้ tavern เนี่ยเอาไว้สุ่มตัวละครเดี๋ยวเราค่อยมาตอนท้ายคลิปอีกทีละกันนะฮะนี่ผมเตรียมคัมภีร์สุ่มแบบโคตรเยอะทุกคนวันนี้นะฮะแถมเพชรอีกเกือบ 3,000 เพชรอ่ะบอกได้เลยว่ายิงกันยาวๆแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นๆให้ครบกันก่อนเลยดีกว่าแล้วก็ในโหมด Arena ครับผม Arena เนี่ยก็คือการตีกับผู้เล่นคนอื่นซึ่งใน Arena เนี่ยก็จะไม่ใช่แนวแบบ Tower Defense อีกแล้วแต่ว่าจะเป็นแนวเดียวกับการไต่หอก็คือคล้ายๆแนว Turn Based อะตัวละครชนตัวละครพอตายปุ๊บก็เปลี่ยนตัวละครต่อไปลงมาอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเข้าไปตีให้ดูแล้วกันเอาที่มันเยอะที่สุดแล้วกันคนนี้ปุ๊บ มาดวลกันหน่อยแนว Turn Based นะครับผม ค่อยๆตีกันไปเลยนะฮะ นี่ไงพออีกฝั่งล้มมันก็จะเปลี่ยนตัวละครตัวต่อไปลงมานะฮะอะไรประมาณนี้ โอ้โห ตัวผมแม่งอย่างเข้มเลยว่ะ เอาเลยลูกพ่อโอ้โหตัวเดียวตัวเดียวล้มทั้งทีมนะฮะ อะไรประมาณนี้ อุ้ยโดนไม่ตายนะฮะ มีหลบมีอะไรด้วยโอเคเรียบร้อยครับผม อันนี้มัน rank แบบยัง rank ไม่ค่อยสูงมากนะมันก็ยัง easy อยู่ช่วงแรกๆที่ไต่เนี่ยบอกได้เลยว่าเกมแบบแจกเพชรเยอะมากทุกคนแจกโหดเหมือนโกรธความเกลือนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายก็ผมเป็น guild war นั่นเองนะฮะซึ่งคอนเทนต์ในกิลเนี่ยผมแนะนำนะใครก็ตามที่มาเล่นเกมนี้เนี่ยพยายามหากิลอยู่ให้ได้ตั้งแต่แรกๆเพราะในกิลเนี่ยมันแจกเยอะมากทุกคนจะบอกให้เช็คชื่อประจำวันเรา add ตัวละครเราเข้าไปปุ๊บ เนี่ยได้ของแล้วทุกคนเรียบร้อย เดี๋ยวพอสมาชิกในกิลด์คนอื่นๆเนี่ยเขามา add ตัวละครเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ของจากกิลด์เพิ่มขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนี้ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มตัวละครกันเลยดีกว่าทุกคนน่าจะมาถึงจุด peak ของเราในวันนี้แล้วนะฮะมา โดยในการสุ่มตัวละครเนี่ยจะมีทั้งแบบ normal ใช้เงินโกในการสุ่มมีโอกาสได้รับตัวละครสูงสุดแค่ระดับ SR นะฮะโอกาสออก 5% กับการสุ่มแบบ Elite ครับผมนี่ Elite เนี่ยก็คือใช้นาฬิกาทรายในการสุ่มอะไรประมาณนี้นะฮะวันนี้เรามีหนังสือสุ่ม 65 เล่มกับเพชรอีก 3,000 กว่าๆนะฮะตีเป็นเงินจริงๆเนี่ยก็ประมาณ 2,000 อ่ะ 2,000 บาทกว่าๆนะฮะโอกาสได้ SSR คือ 2% โอกาสได้ SSSR คือ 0.5% ผมเล่นมาเนี่ยผมแทบจะยังไม่ได้สุ่มตัวละครเลยนะสะสมมาเพื่อกับกะสุ่มในคลิปเนี่ยแหละมาเพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับผมทุกคนเขาบอกว่าสำหรับ New Server 30 การสุ่มแรกจะการันตีตัว SSR for sure มีระบบกันเกลือด้วยเหรอเนี่ย 30 ครั้งการันตีตัว SSR ใช่ไหมโอเคผมกดอัดคลิปแล้วนะไม่รอช้าครับผมทุกคน 3 2 1 ไปเลยครับผม ยังไงซิ
Because of my cowardice, I lost everything.
หุย SSR อันนี้คือตัวการันตีป่าวะ ผมก็ไม่ได้นับด้วยว่าก่อนหน้านี้ผมสุ่มมากี่ครั้งแล้วอะอพอลโลนะผมสายธนู ความสามารถก็คือยิงเป็นพื้นที่วงกว้าง มี physical damage ที่สูง เจ๋ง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 ทุกคน โอ้ยมาแล้วครับผมตัวระดับ SSR นะตัวแรก ไม่รู้ว่าอันนี้ผมได้เพราะโชคดีหรือว่าได้เพราะมันการันตีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มาสุ่มรอบต่อไปเลยอีก 10 ครั้ง 3 2 1 ไปครับผม
You don't want to mess with
โอ้โห SR ว่ะ
my older brother is the famous demigod, Nero.
เฮ้ย ทุกคนอีนี่มันเป็นบอสเมื่อกี้ที่เราไปสู้กับมันปะ โอ้โห อีเด็กขาโยโย่เนี่ย ไม่ได้อะไรเลยว่ะรอบนี้นะฮะ ได้ตัวละคร SR ธรรมดามาไปต่ออีก10 ครั้งเลยครับผม ปึ๊บ
Don't you underestimate me.
หุย SSR มาอีกแล้วทุกคน มอร์กาน่ามี skill หมู่ stun แล้วก็เป็น skill crowd control นะผมก็คือ skill ปั่นป่วนคู่ต่อสู้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งทุกคนเยี่ยม เอาว่ะ นี่คือเราได้จากใน 2% ป่ะวะแต่จริงๆเมื่อกี้เราก็กดครบ 30 roll พอดีเลยนะ หรือว่ามันคือตัวการันตี 30 roll วะ มาไปต่อเลยแล้วกันครับผม
It's not like I was this hot since I was little.
อย่าตั้ง คำถามเยอะ โอ้โห ไอเด็กเปรตมาอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย
I was like
โอ้คือไฮไลท์ตัวละครที่มันโชว์เนี่ยมันจะโชว์ตัวที่มันแบบ rare ที่สุดในรอบนั้นๆ โอเค โอเคใจเย็น เหลือ 25 เล่มมาอีก 10 ครับผม ปุ๊บ อือหื
Feels so weird to have my voice.
อ อือหื
Feels so weird to have my voice changed into a girl.
อ อะไรกันครับเนี่ย Sniper MK2 Large Area of Effect ไม่เอาอ่ะ ผมไม่ชอบหน้าตาตัวนี้เลย ไปไปไปข้ามหุยรอบนี้แม่งอย่างเกลือเลยว่ะ แล้วก็รอบสุดท้ายของสมุดสุ่มครับผมมา 3 2 1 ไป
The so-called inspiration is gaining.
โอ้ย มา แล้วครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ตัว SSR สักตัวเลยนี่ ใช่ไหมโอ้ยแต่ตัวนี้หน้าตาเหมือนแบบเหมือนจะเก่งปะ skill หมู่ AOE Magic Damage เป็น skill โจมตีเวทนะฮะ วงกว้าง โอเค แล้วถ้าเราจะสุ่มอีกอะได้ไหม ใช้อีก 1,440 เพชรเพื่อเติมอีก 5 เล่มปะไหนลองดูซิปุ๊บ อุ้ยมันเปิดเลยเหรอ มันเปิดเลยเหรอทุกคน
You don't want to mess with
โอ้โหได้เอเด็กเปรตมาอีก หนึ่ง
My older brother is the
จี๊ดเลยว่ะทุกคนไหนลองดูสิ purchase 100อ๋อมันต้องไปเติมแล้วนะฮะเพชรเราไม่พอและเรียบร้อยนะฮะจบวันนี้นะฮะโอเคครับผมเราลาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อตะกี้ก่อนเราสามารถกดเปลี่ยน deck ของเราได้นะฮะนี่ปุ๊บตัวละคร SSR ที่เราเพิ่งได้มาเดี๋ยวเราเอามาใส่ทีมก่อนเลยดีกว่า นี่การ์ดทองหมดเลยทุกคนโอเค ราวๆประมาณนี้เลยนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คนที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ยได้เข้าใจระบบเกมคร่าวๆนะผมได้เห็น gameplay ต่างๆแล้วก็มาลุ้นสุ่มตัวละครสนุกๆกับ ohbigz แล้วกันนะฮะยังไงถ้าใครที่สนใจโหลดเกม Final Fate TD มาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะผมยังไงก็หวังว่าจะ enjoy ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz กันด้วยแล้วกันนะผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปรีวิวเกมต่างๆหรือว่าสุ่มกาชงกาชาแบบนี้กันอีกแล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace.